ประวัติคติธรรม และปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเสนอ ตอนที่ 36 สุบินนิมิตครั้งที่ 5 สรงน้ำพระพุทธรูปทองคำ บวชโยมมารดาและหลวงตากับหนู หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า เป็นข้าราชการผู้ใหญ่เท่าไหร่ มีเมียตั้ง100 คนฟังสิ มันขายหน้าขายตาจะตายตรงนี้มันขายหน้า ใครจึงอยากเป็นแต่เจ้านายมันมีเมียมาก ถ้าคนธรรมดาราษฎรเมียไม่ค่อยมีมากไปตรวจราชการเขาก็หามาถวายไปหามาถวายนั่นน่ะไม่ทราบว่ากี่คนเต็มไปหมดอุ้ย พูดแล้วมันน่าทุเรศน่าสงสารนะ วงราชการเราเละเทะเพราะอันนี้เอง เพราะไม่มีศีลธรรม ถ้าให้เหมาะสมจริงๆ วงราชการของเราแต่ละวงละวงนี้ ให้มีศีลธรรมข้อบังคับเป็นชั้นเป็นชั้นชั้นไป จนกระทั่ง ถึงราชการผู้ใหญ่ ให้มีศีลธรรมเคร่งครัดประกอบกันเข้าไปแน่นหนามั่นคงอย่างนั้นแหละเป็นที่เคารพนับถือของคน พวกเราเหมือนควายตัวหนึ่งกับกิเลส กิเลสมันเหมือนคนเรามันเหมือนควาย กิเลสมันเหนืออยู่ตลอดไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่ใช่เจตนาว่าไม่รู้เหมือนจูงควายเข้าที่ข้านั่นแหละจูงไปกัดหญ้าไปคึกคะนองไปเรื่อยไม่รู้นะพอไปถึงที่เอ้าสายไปเสียแล้วนี่ก็เหมือนกัน ตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งวันตายกัดหญ้าไปเรื่อยคึกคะนองไปเรื่อยพอถึงกาลเวลาจะไปไหนไม่รอดแล้วนี่เรียกว่าสายเสียแล้ว ตายทิ้งเปล่าๆคนคนหนึ่งตายทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์มีเยอะคือไม่รู้ว่าจะทำประโยชน์จะทำอะไรคนที่เขาฉกของลักขโมยเขาก็ทำประโยชน์เขาทำชั่วช้าลามกเขาก็ทำประโยชน์ฆ่าคนเขาก็ว่าเขาทำประโยชน์จะทำอย่างไรมันไม่รู้อะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์ลำบากนะถ้าคนเราคิดแบบนั้น หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ตอนนั้นเราไปอยู่ทางห้วยทรายอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นนิมิตอัศจรรย์แต่เกี่ยวกับเรื่องการสั่งสอนประชาชนต่างหากไม่เกี่ยวกับเราโดยเฉพาะครั้งนั้นเราได้นิมิตว่าเราได้เหาะขึ้นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ซึ่งประทับอยู่บนพระแท่นอันกว้างขวางจากนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้กลายเป็นพระพุทธรูปทองคำเหลืองอร่ามเท่าองค์จริง เราได้สรงน้ำพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยน้ำอบน้ำหอมเมื่อเหาะลงมาเห็นมีประชาชนแน่นขนาดไปหมดจึงได้เหาะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ประชาชนเหล่านั้น น้ำมนต์ได้พุ่งแตกกระจายกระเซ็นกระสายออกจากปลายนิ้วมือและฝ่ามือไปอย่างรวดเร็วโดยทั่วถึงทุกๆคน ขณะเหาะได้มองลงมาเห็นโยมแม่รออยู่ข้างล่างโยมแม่ถามว่าลูกจะไปแล้วเหรอจะไม่กลับเหรอ เราก็ตอบว่าเมื่อเสร็จธุระนี้แล้วจะกลับแม่รออยู่ที่นี่แหละพอประพรมน้ำมนต์ให้ประชาชนเสร็จแล้วก็เหาะลงมาเห็นโยมแม่ปูเสื่อรอไว้เราก็เหาะลงไปหน้าบ้านลงไปนั่งสอนธรรมแก่โยมแม่ จากหนังสือ มหัศจรรย์มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ได้บันทึกในเรื่องนี้เอาไว้ว่า แม้กาลเวลาผ่านมาช้านาน นิมิตต่างๆของหลวงตาได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่าของท่าน โดยที่ทุกคนไม่ทราบความหมายของนิมิตนั้น มาถึงณบัดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องจริงที่น่าเป็นเครื่องส่องแสดงให้เห็นถึงการที่ท่าน จะได้มาช่วยชาติยกบ้านยกเมืองให้พ้นจากหล่มลึกคือกิเลสตัณหาความทะเยอทะยานและความจน เป็นนิมิตกระตุ้นเตือนถึงความเป็นผู้นำพาพี่น้องชาวไทยทั้งหลายขนทองคำเข้าสู่ท้องพระคลังหลวงยกพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่สวดสมคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจประชาราษฎร์สอนเขาให้ละทางแห่งความเสื่อมเพียรพยายามเพิ่มพูนแนวทางแห่งความเจริญสร้างผืนแผ่นดินให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนิมิตว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายกลายเป็นพระพุทธรูปทองคำนั้นหมายถึง ท่านเอาพระพุทธศาสนานำทางสว่างให้ประชาชนคนไทยได้สร้างมหาทานอันยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อน นิมิตว่าประพรมน้ำมนต์ให้ประชาชนนั้นก็คือสายทานแห่งความกรุณา มหาทานอันยิ่งใหญ่ในหลังรินทั่วแผ่นดินไทยเป็นประดุจน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์หล่อเลี้ยงกายจิตของคนทั้งชาติได้อาบดื่มกินไปสิ้นกาลนาน หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าถึงการที่ท่านต้องบวชโยมมารดาเอาไว้ว่า พูดถึงเรื่องนิมิตนี้มันก็แปลกเหมือนกัน นิมิตแปลกดีนะ นิมิตอันนี้แปลกแต่ต้องได้ชมถ้าลงนิมิตได้แสดงให้เห็นชัดๆอย่างนั้นมันไม่ค่อยผิดค่อยพลาดเท่าไหร่ เรามาพิจารณาดูเรื่องเกี่ยวกับโยมแม่ภาวนาอยู่นิมิตปรากฏเกี่ยวกับโยมแม่ถ้าเราไม่ได้เอาโยมแม่บวชจะไม่ได้นะมันเกี่ยวกันอย่างไรจะต้องให้โยมแม่บวชแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นตามนิมิตความเป็นไปในสิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่สงสัย แล้วเป็นจริงตามนั้นตามนั้นเราจึงไม่มีอะไรคิดเพราะเป็นไปตามที่คิดไว้แล้วมันก็ได้ตั้งสำนักนี่ว่ายังไงแต่ก่อนผมไม่มีสำนักนะตามนิสัยเราอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ของเราไปของเราสบายออกพรรษาแล้วหายเงียบหายเงียบไปอย่างสบายหายห่วงเหมือนนกมีแต่ปีกกับหางเท่านั้น อันนี้มาเอาโยมแม่บวชจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็เป็นอย่างว่าจริงๆพรุงพรังเราไม่มีทางแก้ไข เพราะพิจารณาทราบไว้แล้วตั้งแต่โน้นเอามือเขียนจะเอาตีนลบได้ยังไง ถ้าไม่เอาโยมแม่บวชนี้เห็นจะไม่แล้วกันได้แต่โยมแม่ก็บวชได้อย่างง่ายดายโยมแม่ก็ยิ้มเอาเลยแน่มันก็เป็นไปตามนั้น หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าชีวประวัติของท่าน ในขณะอยู่จำพรรษาที่ห้วยทรายเอาไว้ว่าตอนนั้นเราอยู่ห้วยทราย เราจะพูดเรื่องหนูเราก็ตัวเท่าหนูตัวหนึ่งมันก็ทำให้แปลกใจเหมือนกันมันเป็นอะไรหรือว่าแมวนี้มันมีหูทิพตาทิพ ในห้องนั้นเอาหมอนแขวนไว้ที่แขวนก็เพราะกลัวหนูจะกัดนั่นเองถึงเอาเชือกมาผูกหมอนนี้แขวนเอาไว้ ก็หนูนี่แหละขึ้นไปกัดเชือกขาดตกลงมาแล้วก็หนูอีกนั่นแหละเป็นผู้ขยำหมอนแหลกหมดเราไปเห็นเข้าจึงพูดขึ้นว่า พวกแมวมันไปไหนในดงในป่านี้มันไม่มีแมวหรือทำไมหนูถึงได้พิลึกนักหนาหนูมันมาทำลายศาสนาแหลกหมดแล้วนี่เห็นไหมในห้องนี้น่ะเราก็พูดและก็ว่าอย่างนั้น พอดีตอน 5 โมงเย็นมันแปลกอยู่นะเณรรีบไปบอกเราว่าที่ครูอาจารย์ถามหาแมวเรียกหาแมวเมื่อเช้านี้แมวมันมาจริงๆแล้วนะขอรับมันมาอยู่ตรงไหนล่ะมันมาอยู่ใต้ห้องเก็บหมอนนั่นแล้วสามเณรตอบ เราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมมันมาได้ยังไง ก็ไม่ทราบแมวตัวใหญ่มากเณรก็ว่าอย่างนั้นมันอยู่ไหนล่ะมันหมอบอยู่ใต้ห้องนั้นละอยู่ที่พื้นเณรว่ามันอยู่พื้นแต่ความจริงมันอยู่ใต้ห้องที่หนูกัดหมอนนั่นแหละ อยู่ตรงไหนนะเราจะไปดูหน่อยเราจึงเดินไปดู ไปดูมันอยู่นั่นจริงๆด่างๆสีกระต่ายบ้างสีขาวบ้าง ส่วนพวกพระท่านก็มายืนมุงดูเต็มไปหมดแล้วแมวเหล่านั้นมันไม่เคยมีมาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วมันก็มีมาบันดลบันดาลเอาวันนั้นอันนี้เราก็ไม่ได้พูดว่าเราศักดิ์สิทธิ์นะเราพูดถึงเรื่องแมวมันมีหูทิพตาทิพต่างหากนะ เราจึงบอกกับแมวพูดกับแมวว่าพวกแมวพวกมึงอย่าไปกัดหนูนะอยู่ด้วยกันดีๆกูเรียกพวกมึงมาให้มึงมาอยู่เฉยๆแล้วแมวทั้งหลายเหล่านั้นก็มาแทบทุกวี่ทุกวันพอ5 โมงเย็นมาแล้วเดินฉากโน้นฉากนี้ตรวจตราปราบขู่หนู ทีนี้พอตกกลางคืนนี้ เขาจะทำท่าฉลาดมากนะพวกแมวเขาจะร้องเสียงดังๆอ้าวอ้าวอ้าวอยู่รอบวัดตั้งแต่นั้นมาหนูเหมือนตายหมดนะเงียบเลยนี้มันก็แปลกมาก